สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้การใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยกันนะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย ทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตได้กลายเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตของเรามากขึ้น บนโลกอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลข่าวสาร ความรู้ ความบันเทิง มากมาย รอให้เราได้เข้าไปค้นหาและใช้ประโยชน์ ข้อมูลที่มีอยู่มากมายบนโลกอินเทอร์เน็ต มีทั้งเรื่องที่เชื่อถือได้ และเรื่องหลอกลวง การใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์ สนุกสนาน และปลอดภัย เราจะต้องรู้จักวิธีการป้องกันตัวเอง รวมไปถึงวิธีการปฏิบัติตนบนสังคมออนไลน์ และการแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเราต้องรู้จักป้องกันความเป็นส่วนตัว ไม่บอกรหัสผ่านกับใคร หรือใช้รหัสผ่านร่วมกับผู้อื่น การบอกหรือส่งข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ ควรจะได้รับอนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ปกครองก่อนนะคะ เพราะข้อมูลเหล่านี้เมื่ออยู่บนอินเทอร์เน็ตแล้ว อาจถูกคนอื่นล่วงรู้นำไปใช้ในทางที่ผิดและทำให้เราเดือดร้อนได้ ถ้ามีคนซักถามข้อมูลส่วนตัวของเรามากๆ ให้เราสงสัยไว้ก่อนนะคะว่าคนนั้นอาจจะเป็นผู้ไม่ประสงค์ดี ให้คิดไว้ก่อนเสมอว่าคนที่เราพูดคุยด้วยบนโลกอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่เป็นอย่างที่เขากล่าวอ้าง และอย่านัดพบกับคนแปลกหน้าที่รู้จักกันบนอินเทอร์เน็ตโดยเด็ดขาดต้องระวังสิ่งแปลกปลอมที่อาจจะมากับอินเทอร์เน็ตด้วยการไม่ดาวน์โหลด สิ่งที่ไม่รู้จักไม่คุ้นเคย และระมัดระวังเว็บไซต์ที่ให้ดาวน์โหลด หรือเกมที่ให้เล่นฟรี เพราะอาจจะได้รับไวรัสคอมพิวเตอร์มาเป็นของแถม เข้ามาทำลายข้อมูลบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ ให้ระวังอีเมลขยะ และอีเมลที่บอกให้ส่งต่อคนอื่นๆ ไม่ควรเปิดอ่าน ไม่ส่งต่อ ไม่ดาวน์โหลดไฟล์จากอีเมลเหล่านี้ เพราะส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่เรื่องหลอกลวง ไร้สาระ หรือบางครั้งก็อาจจะมีข้อมูล ภาพที่ไม่เหมาะสม ผิดกฎหมาย หรือไวรัสคอมพิวเตอร์แนบมาด้วย นอกจากการป้องกันตัวเองแล้ว การอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมออนไลน์ได้อย่างปลอดภัย เราต้องรู้จักเคารพผู้อื่น ต้องเขียนโต้ตอบ พูดคุยกับผู้อื่นด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ไม่นำข้อมูลของผู้อื่นมาใช้ หรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของนะคะ หากเราพบข้อความ รูปภาพ หรือวิดีโอที่ไม่เหมาะสม หรือผิดกฎหมาย ให้หยุดการใช้งาน หรือปิดหน้าเว็บนั้นๆ แต่ถ้าหากไม่แน่ใจให้รีบบอกหรือปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณครูทันที เพียงแค่ทำตามหลักง่ายๆ ในการใช้อินเทอร์เน็ตที่กล่าวมานี้ และรู้จักคิดก่อนคลิก เราก็จะท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีสาระสนุกสนาน และปลอดภัยอย่างแน่นอนเลยนะคะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ